สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธัญสรพันมณี
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องปัญญา ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ห้องกายสุจริตค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงบุญญาภา หารุหันตพงศ์ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ห้องกายสุจริตค่ะ ปัญญาที่บ้านของปัญญามีมูลฝอยที่เป็นพิษ หรืออันตรายจากชุมชนไหม
เรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
นี่ปัญญายังไม่รู้อีกเหรอ มันอันตรายมากเลยนะ
ช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ได้สิ มูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตรายจากชุมชน หมายความว่าวัตถุปนเปื้อนสารที่มีคุณสมบัติเป็นพิษ หรือสิ่งอื่นใดที่ก่อหรือมีแนวโน้มที่จะให้เกิดอันตราย แก่บุคคล สัตว์ พืช ทรัพย์สิน หรือสิ่งแวดล้อม ซึ่งเกิดจากกิจกรรมต่างๆในชุมชน
เฮ้ย มันตรงกับกฎกระทรวง หมวด สี่ ข้อ ยี่สิบ การกำจัดมูลฝอยที่เป็นพิษ หรืออันตรายจากชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหมวด สี่ ข้อ ยี่สิบ การกำจัดมูลฝอยที่เป็นพิษ ให้ดำเนินการตามวิธีใดวิธีหนึ่ง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การฝังกลบ สอง การเผาในเตาเผา สาม วิธีอื่นตามที่รัฐมนตรีกำหนด โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา
จะต้องดำเนินการอย่างปลอดภัยภายในพื้นที่ที่เหมาะสม ซึ่งวิธีการกำจัดมูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตรายจากชุมชนข้างต้นนั้น จะต้องดำเนินการอย่างปลอดภัยภายในพื้นที่ที่เหมาะสม มีบริเวณเพียงพอ มีแบ่งเขตกั้นอย่างชัดเจน ไม่ก่อให้เกิดเหตุอันตราย เหตุรำคาญ หรือความเสียหายต่อบุคคล หรือทรัพย์สินของผู้อื่น โดยหน่วยงานรับผิดชอบ
ดังนั้นถ้าที่บ้านของเพื่อนๆ มีมูลฝอยที่เป็นพิษ หรืออันตรายจากชุมชนนั้น ให้บรรจุใส่ในถุง กล่อง หรือลังที่แข็งแรง ทนทาน มิดชิด และเคลื่อนย้ายได้สะดวก คัดแยกประเภท พร้อมระบุข้อความ มูลฝอยที่เป็นพิษ หรืออันตรายจากชุมชนอย่างชัดเจน แล้วนำไปบริเวณจุดทิ้ง เพียงแค่นี้พวกเราก็สามารถช่วยลดปัญหาขยะ และยังช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ